ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ลูกศรของเจ้ามันช้าเกินไป เอ๊ะ ย่า อะ ออกไปซะย่า บ้าเอ้ยไอ้หลิงเจี้ยงเฉินมันเร็วเกินไป ถ้าจะเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ เราถูกฆ่าทีละคนแน่ พวกเจ้าลุยพร้อมกันเลยอย่าให้มันหนีไปได้ ขอรับบอลเพิงย่า เฉินพริบตาย่า บัตรคชสารย่า แม้แต่ในขั้นอูหวังก็ไม่สามารถต้านการโจมตีมากมายในเวลาเดียวกันได้ เจ้าตายแน่
เฮ้อเออเออลิงเจียงเฉินนี่คือราคาของการมายุ่งกับตระกูลเฉิน
คุณชายหลิงหลบเร็ว ไม่นะเมื่อเผชิญกับการโจมตีมากมาย หลินจิ้งเฉินก็จะ ข้าสนุกมากพอแล้ว ข้าจะทำลายเจ้าด้วยกระบวนท่าเดียว เพลิงโกลาหล นกเพลิงลมกดฟาดฟัน ย่า อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงที่เขาต้านการโจมตีทั้งหมดของเราด้วยกระบวนท่าเดียว เขาแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ไม่นะ เราหลบไม่ทันแล้ว อ้า ไม่นะ อ่ะ เราไม่ควรยุ่งกับเขาเลย พระเจ้า คุณชายหลิงไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตีทั้งหมดเท่านั้นแต่ยังเอาชนะพวกมันทั้งหมดในเวลาเดียวกันอีกด้วย
ไอ้พวกเสียสวะเอ้ย
โชคดีนะที่ข้าไม่ได้เป็นผู้นำ แม้ว่าหลินเจี้ยงเฉินจะเอาชนะคนทั้งหมดที่ปิดล้อมเขาด้วยการโจมตีเป็นครั้งเดียว แต่เขาคงจะใช้พลังไปมากดังนั้น ตอนนี้เขาจะต้องอ่อนแออยู่แน่ๆต่อไป ข้าจะฆ่าแกเอง ฮึบ ไปลงนรกซะเถอะหลิงเจี้ยงเฉิน ย่า คุณชายหลิง ระวังข้างหลังท่าน แกจะลอบโจมตีข้างั้นเหรอ นั่นถือเป็นการฆ่าตัวตาย ตายซะ ย่า อะไรกัน เจ้ายังมีแรงอยู่ได้ยังไง อ้า อ้า ข้าไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับพวกอ่อนแอหรอก ข้า ข้าไม่อยากแพ้เลย
เฮา อะไรกัน เฮาตายแล้ว ไอ้สารเลว นี่เป็นเพียงการประลองในเวทีประลองหยุดแก แกก็เฮาแกเป็นโหดเหี้ยม
เจ้านี่มัน น่าขยะแขยงจริงๆเฉินหาวพยายามจะฆ่าข้าก่อน ข้าก็แค่ป้องกันตัว
ยังจะเถียงอีก วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าเพื่อล้างแค้นให้หาว
ผู้เฒ่าเฉินกำลังเลยเธอไปหน่อยแล้วหรือเปล่า เราควรจะไปหยุดมันไหม ไม่ มันก็แค่เด็กที่ยังไม่ได้เข้าสำนัก ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง ผู้เฒ่าเฉินเป็นถึงผู้สนับสนุนจากสกุลเฉินเลยนะ หากสำนักก้าวดาบต้องการรับสิทธิ์ อัจฉริยะเหล่านั้นก็จะกรูกันเข้ามา ปล่อยให้ผู้เฒ่าเฉินจัดการเด็กนั่นไปเถอะ
คุณชายหลิง นั่นคือผู้อาวุโสของสำนักเก้าดาบ ยังต่ำเขาก็อยู่ในขั้นอูหวังแล้ว ท่านควรจะหนีไปซะ
ไม่เป็นไร เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะฆ่าข้าหรอก
ไอ้สารเลวแกกล้าพูดไปพล่อยได้ยังไง วันนี้จะไม่มีใครช่วยแกได้ ลงนรกไปซะย่า
เข้ามาเลย ขอดูหน่อยเถอะว่าผู้อาวุโสของสำนักเก้าดาบ จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียว ลองรับท่านี้ของข้าดู ย่อ ฮึ เจ้าคนอ่อนแอ
เออ ไอเด็กนี่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง
ฮะ ผู้เฒ่าเฉินถูกเด็กทุบตีเหรอ เหลียงเจียงเฉินแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสอีกเหรอ ไม่ เมื่อครู่ผู้เฒ่าเฉินไม่ได้ใช้พลังทั้งหมด ถ้าเขาใช้กำลังทั้งหมดของเขาแล้วก็ข้าเกรงว่าเหลียงเจียงเฉินจะต้านการโจมตีไม่ไหวแน่
ข้าคิดว่าคุณชายหลิงจะตายซะแล้ว ไม่คิดเลยว่าเขาจะสามารถเอาชนะผู้เฒ่าเฉินได้ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิด
ผู้เฒ่าเฉิน อย่าบอกนะว่าเจ้าทำได้แค่นี้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นข้าไม่ต้องอุ่นเครื่องเลยด้วยซ้ำ
กล้าดียังไง ข้าใช้ความแข็งแกร่งไปแค่สามสิบส่วน ต่อไปข้าจะทุ่มเททุกอย่างที่มี วันนี้เจ้าไม่มีทางรอดไปได้
พูดมากจริง จะทำอะไรก็ทำสักทีสิ
เฮ้ย ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ละ อย่า ตายซะผนึกเตาเก้าสวรรค์ย่า
ผู้เฒ่าเฉินใช้ทักษะพิเศษของเขาแล้วประดึกเตาเก้าสวรรค์ ผู้เฒ่าเฉินเคยใช้ทักษะนี้เพื่อสังหารขั้นอูหวังระดับสาม เกรงว่าเจ้าเด็กนั่นกำลังจะโดนทุบตีจนแหลกสลายซะแล้วเซ
นี่คือทักษะเฉพาะตัวของผู้เฒ่าเฉิน คุณชายหลิง จะต้านทานมันได้หรือเปล่านะ
เจ้ารู้อะไรไหม เจ้ากำลังแสดงทักษะเด็กน้อยต่อหน้าปรมาจารย์น่ะ หมายเพิงโกลาหล มังกรสวรรค์สะบั้นแหลกย่อ
เป็นไปได้ยังไงกระบวนท่าที่เจ๋งที่สุดของข้าถูกทำลายง่ายๆเลยเหรอ
ไปตายได้แล้วไอ้สารเลวเอ้ยย่อ
ไม่นะ อา เออ ทำไมข้าต้องเข้าไปยุ่งกับหลิงเจียงเฉินด้วย เออ
ไม่อยากจะเชื่อเลยผู้เฒ่าเฉินถูกหลิงเจียงเฉินฆ่าไปซะแล้ว ผู้อาวุโสจากสำนักเก้าดาบตายแล้วหลิงเจียงเฉินไม่กลัวการตอบโต้จากผู้อาวุโสคนอื่นเลยหรือไง
หวนจงนั่นคือเด็กที่เจ้าพูดถึงหรือเปล่า
ถูกต้อง เขากล้าฆ่าผู้อาวุโสของสำนักเก้าดาบได้ยังไง
เจ้าพูดถูกเด็กคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ
ถ้าเช่นนั้นปลดออกหน้าให้เขาด้วยเถอะ
แน่นอนผู้เฒ่าเฉินฝ่าฝืนกฎก่อนเขาสมควรถูกฆ่าแล้วหลิงเจียงเฉินเป็นอัจฉริยะที่มีทั้งความแข็งแกร่งและกล้าหาญข้าจะไม่ปล่อยให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแน่
ไอ้เด็กนี่กล้าดียังไงถึงได้ฆ่าผู้เฒ่าเฉิน ชายคนนี้โหดเหี้ยมมาก เราจะปล่อยเขาไปไม่ได้ ถูกต้องถ้าไอ้เด็กนี่ไม่ตายผู้อาวุโสของสำนักเก้าดาบจะต้องเสียหน้าแน่ๆคุณชายหลิงรีบหนีไปก่อนที่พวกเขาจะโจมตีท่านเถอะ มันไม่สำคัญหรอก คนโง่พวกนี้ทำร้ายข้าไม่ได้หรอก หวัดดีกันไม่แล้ว ฮึบ ฮึบ
เลียงเจียนเฉิน เจ้ากล้าทำร้ายผู้อาวุโสของเราได้ยังไง
ไหนเมื่อเจ้าเมินเฉยต่อสำนักเก้าดาบก็อย่ามาโทษเราที่ฆ่าเจ้าเลย
เป็นเจ้านั่นละที่กำลังจะตาย
อะไรนะ ไอ้เด็กนี่มีผู้ช่วยเหรอ เขาเป็นสายลับที่ศัตรูส่งมาหรือเปล่า
ทุกคนเตรียมพร้อมฆ่าเขา กล้าดียังไง ไหนดูสิว่าไอ้หน้าไหนกล้าโจมตีข้า
เพราะ ผู้เฒ่าสูงสุด โอ้พระเจ้า เราเกือบโจมตีเขาแล้ว
เราเกือบสวยแล้ว
ผู้เฒ่าสูงสุดมาที่นี่ อยากรู้จริงๆว่า เขาคิดยังไงที่ฆ่าข้าผู้เฒ่าเฉิน
เจ้าเป็นเพียงผู้อาวุโสธรรมดาธรรมดาเจ้ากล้าได้ยังไงจะมาสู้กับข้า
ขออภัยท่านผู้เฒ่าสูงสุด ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้ท่านขุ่นเคืองโปรดยกโทษให้ข้าน้อยด้วย
กล้าน้อยไม่กล้าอีกแล้ว ฮะ ในฐานะผู้อาวุโสของสำนักภายนอก เจ้าจะต้องเลือกลูกศิษย์ที่ดีที่สุดและแม้แต่อัจฉริยะ แต่เมื่อครู่เจ้าตีกรอบผู้บริสุทธิ์และบิดเบือนข้อเท็จจริง และเกือบจะทำให้สำนักของเราต้องสูญเสียอัจฉริยะไปแล้ว อีกเดี๋ยวข้าจะไปที่เกาะศักดิ์สิทธิ์และรายงานสิ่งที่เจ้ากระทำ ตำแหน่งของเราในฐานะผู้อาวุโสจบลงแล้ว
ข้าน้อย ข้าน้อยเสียใจจริงๆ
เจ้าหนูเจ้าชื่อหลิงเจี้ยนเฉินใช่ไหม
อ๋ออืม
ข้าขอโทษในนามของสำนักก้าวดาบทั้งหมดสำหรับความอยุติธรรมที่เจ้าได้รับ โปรดเชื่อข้าเถอะว่า มันเป็นแค่คนส่วนน้อยในสำนักของเราเท่านั้น
ข้า ข้าฝันกลางวันหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้เฒ่าสูงสุดกำลังขอโทษหลินเจี้ยนเฉินละ เขามีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดางั้นเหรอ เราต้องอยู่ด้วยกับเขาในอนาคต
คุณชายหลิงน่าทึ่งมากแม้แต่ผู้เฒ่าสูงสุดก็มาขอโทษเขา ข้าเดาว่าหลังจากวันนี้ชื่อเสียงของเขาจะต้องดังกึกก้องไปทั่วทั้งสำนักเก้าดาบแน่
มันไม่สำคัญหรอก
ๆอะ
ข้ายอมรับคำขอโทษของท่าน ผู้เฒ่าสูงสุดปรากฏตัวขึ้น เพื่อให้ความยุติธรรมกับข้าอย่างกระทันหัน ข้าเดาว่าคงจะมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆ
เนื่องจากความเข้าใจผิดได้รับการแก้ไขแล้ว ถ้างั้น ข้าขอประกาศว่าหลิงเจี้ยนเฉินเป็นอันดับหนึ่งในการสอบครั้งนี้ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้เขาจะไปที่เกาะศักดิ์สิทธิ์และสังเกตการทดสอบเลื่อนขั้นของศิษย์สายในได้ นอกจากนี้เขาจะเข้าร่วมกับยอดเขาที่หนึ่งและรับวรยุทธ์ระดับหกเป็นค่าตอบแทน
ยอดเขาที่หนึ่งคือยอดเขาของผู้เฒ่าสูงสุดนี่ ถ้างั้นเขาก็ต้องการรับเขาเป็นลูกศิษย์ของเขางั้นเหรอ แถมยังมีวรยุทธ์ระดับหกอีกด้วย ข้าละอิจฉาเขาจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าก็สามารถได้รับแบบเดียวกันได้ หากเจ้าสามารถต่อสู้กับคนหลายสิบคนในการสอบได้ และยังมีพลังที่จะฆ่าผู้อาวุโสในสำนักชั้นนอกอีกละก็นะ โควต้าการสอบภายในถูกกำหนดไว้นานแล้ว ข้าต้องรอจนถึงปีหน้าจึงจะเข้าร่วมกับการสอบภายในได้ แต่ข้าไม่สามารถรอได้นานขนาดนั้น ท่านขอรับ หากท่านต้องการสนับสนุนข้า โปรดให้ข้ามีส่วนร่วมในการสอบภายในด้วยเถอะ
การสอบภายในไม่ง่ายอย่างที่คิด ด้วยความสามารถของเจ้า เจ้าเพียงแค่ต้องฝึกฝนทักษะของเจ้าเป็นเวลาสองหรือสามปี ก่อนที่เจ้าจะเข้าสู่สำนักชั้นใน ดังนั้นอย่ารีบร้อนเลย
ขอขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่าน แต่ข้าได้ตัดสินใจแล้ว โปรดช่วยข้าด้วยเถอะ
ก็ได้ ในเมื่อเจ้ายืนการเช่นนั้นข้าก็จะช่วย ตามข้าไปที่ยอดเขาที่หนึ่งก่อน
ขอบคุณท่าน ยอดเขาที่หนึ่งของสำนักก้าวดาบ หืม คารวะท่านทั้งหลาย ข้ารอท่านมาพักหนึ่งแล้ว เอ๊ะ หวนจงอยู่ที่นี่ ผู้เฒ่าสูงสุดจะปรากฏตัวขึ้นเพราะเขาสินะ
เชิญนั่ง
เชิญ เชิญ ท่านผู้เฒ่า ข้าจะต้องทำยังไงบ้าง
หวนจงบอกข้าว่าเจ้าช่วยเหมิงอีและให้ใบสั่งยาสำหรับเม็ดยาหยินหยางแก่เขา นั่นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ก็ใช่
เหลือเชื่อมากที่เจ้าสามารถประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ข้าอยากรู้ เจ้าได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตาม ข้าจะรู้หลังจากที่ตรวจความคิดภายในของเขา ด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้า
หยุดเลยนะ ท่านจะใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของท่านตรวจสอบเขาได้ยังไง อาจารย์อยู่ในขั้นอูหลิงขั้นเก้าเท่านั้น เขาไม่สามารถปิดกั้นการตรวจสอบของผู้เฒ่าได้แน่ ฮึ ย่า ท่านผู้เฒ่า ข้ายังใหม่กับสถานที่นี้ ดังนั้นข้าจึงไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฎของที่นี่มากนัก แต่ว่า ข้าไม่คิดว่าสิ่งที่ท่านเพิ่งทำไปนั้นสุภาพหรอกนะ ใช่ไหม ผู้เฒ่าสูงสุดอยู่ในขั้นอูจงขั้นสาม แต่อาจารย์ก็ทำลายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้อย่างง่ายดายเช่นกัน แกร่งแกร่ง
เออ ต้องขออภัย มันยากสำหรับข้าที่จะเชื่อว่าเจ้าสามารถสั่งยาได้ ดังนั้นข้าจึงทำเช่นนั้น โปรดยกโทษให้ข้าด้วย สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เมื่อคู่ไม่ใช่สิ่งที่นักรบในระดับของเขาจะสามารถต้านทานได้ แต่หลิงเจี้ยนเฉินปิดกั้นมันได้อย่างง่ายดาย เขาไม่ธรรมดาเลย
โอ้ ใบสั่งยาของเม็ดยาหยินหยางนั่น มันมีค่ามากเลยเหรอ ใช่แล้วขอรับ นอกจากนี้ เนื่องจากผู้เฒ่าสูงสุดได้รับชิ้นส่วนของใบสั่งยาแล้ว และใช้เวลานานมากในการทำให้มันสำเร็จ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีแต่ขอรับ ท่าน ท่านทำยังไงให้มันสำเร็จล่ะ
โอ้ เรื่องมันยาว เพื่อศึกษาใบสั่งยานี้ข้าได้อ่านตำราจำนวนนับไม่ถ้วน พบยาที่คล้ายกันซึ่งปรากฏในราชวงศ์ของเราในช่วง สามพัน ปีก่อน และเอามาเปรียบเทียบกัน แต่จนถึงตอนนี้ข้าทำได้เพียงหนึ่งในสามเท่านั้น
ทำไมท่านไม่ศึกษาธรรมชาติของสมุนไพรตามใบสั่งยาล่ะ การศึกษาประวัติของยาอื่นๆที่คล้ายกันค่อนข้างผิด
ผิดเหรอ เฮ้อ เจ้ารู้วิธีการศึกษาใบสั่งยางั้นเหรอ
จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ขอรับ นักเล่นแร่แปรธาตุทุกคนทั่วทั้งทวีปต่างก็ใช้วิธีแบบเดียวกันนี้เพื่อศึกษาใบสั่งยาแบบโบราณขอรับ ขั้นแรกให้ศึกษาประวัติของยาเม็ดนี้ และคาดเดาผลที่คล้ายคลึงกันของยาเม็ดนี้ จากนั้นค่อยแยกออกทีละอย่างขอรับ ด้วยวิธีการนี้ในการกรอกใบสั่งยาแบบโบราณ ท่านจะเป็นสุนัขที่โชคดีอย่างยิ่ง หากท่านประสบความสำเร็จ
ไอ้หนุ่มข้าบอกเจ้าเรื่องนี้ก็เพื่อเห็นแก่เหวินจง แต่เจ้ากลับเยาะเย้ยข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในเมื่อเจ้ารู้มากนัก ก็บอกข้ามา ว่าจะแก้ไขใบสั่งยาที่มีข้อบกพร่องให้สมบูรณ์ได้ยังไง หากข้าไม่มั่นใจข้าจะทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน